ชนะแค่ศูนย์เองอะเออ
กดหน้านี้มาวะไม่ได้กดเหรอ
ชนะแค่ศูนย์เองชนะแค่ศูนย์
ชนะ
ชนะแค่ศูนย์
จะเปิดโปรโชว์
จะมานึงเดี๋ยวมานึง
โอ้อยากเล่นสไนด์อะกดผิด เล่นสไนด์ดิครับ ตัวอะไร โคบเลย มาใส่โคบมาแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปเปิดโปรมา
ไปเปิดโปรมาจริงป่ะเหอะ
ตรงนู้นตรงตัวระวัง
จริง
โปรอะไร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 
ตรงนู้นตรงตัว
แต่มันหัวไม่จริงนะ
เฮ้ยผู้หญิงตรงไงดอกมังกรเจ็บ
โปร โปรโปรที่เก้า
อีกระเทยได้เหรอ
ได้
มันเป็นอีกระเทย ไม่ใช่เรียกว่าอีกระเทยนะ ว่ามันยาวอ่อน เอา
ใครก็ได้ล่อมันมาที่ไอ้สไนเห็นดิสไนอะ
สวยอะเรื่อง
เพื่อนนี้มีเพื่อนเบอร์สามเลยไม่มี
สไนโคบเฮ้ยสไนอยากโคบอะตอนน่ะไปละ
อุ้ย
ค่อยๆมาสไน
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวกูไม่ได้สุดเดี๋ยวกูไม่ได้คิวไอ้สัตว์
สไน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวมองมันนัดคิวกู
ยิงมั่วๆทั่วๆไปก่อน
ไม่เคยเห็นหมอกรัดคิวอ่ะ
ไม่เคยได้คนบ้าบอกว่าหมอกรักอยู่อะ
กูบอกสัตว์ โอ200ไอคิว
โดนปะ
อุ้ยมึงจะมาทำกูทำควยอะไรไม่ใช่
มันหายไปไหนวะ
นี่กูวิ่งช้า
ดาวละ
ไหน
แตกละสไนเดอร์โฟนอันนี้
สวยครับไอ้น้อง
จะไม่แตกได้ไงแล้ว เนี่ยแม็กเจ็ดใครเอาแม็กเจ็ดบ้างเนี่ย
ขอของหน่อย
ขอให้
ไอ้ทีม
ขอบคุณนะ
ไอ้ทีมกูขออย่างหนึ่งได้ไหม
ของอยู่นี่
อะไร
กูขอทุกอันเลยอะ
ไปไป
อ่ะ
ไปได้แล้ว
ได้ปะ ขอทุกอันเลย
ไม่เอา
แต่ปี
กูโดนเฉย โดนตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
โหลได้ยินไหม โหลได้ยินไหม
ลาบูลาบูลาบาบาปุย
พบศัตรูแล้ว
ได้ยินไหมโหล
ไม่ได้ยินโหรอ
ผมไม่ได้ยิน
โลเรียกมหนึ่งเรียกวสอง
กูจะซ้ำผมไม่ได้นะครับ
มึงเห็นกูได้ไงก่อน ไอ้นี่ชุบกูดิ
จุ๊บ
ชุบดิเร็ว
จุ๊บ
โอ้ กูบอกให้มึงชูตั้งแต่แรกมึงไม่ชูล่ะ มึงนั่นต่อฉันเอาไอ้บอลเลยเหรอ โอ้พี่เก็บเสียง อีปล่อยซ้ายดิ หลังเด้อหลังเด้อ
ไม่เชื่อละ
มีไม่สองตัวอยู่กับเพื่อนอ่ะ มันยิงอยู่ ไม่มีวอลไม่หรอ อยู่กับเพื่อนหลังเพื่อนหลัง ยิงนะ
ยิงไม่ได้
ชนะระดับประเทศไม่หรอ
อุ้ยโอ้โหอะไรอะ
ยิงเลยเร็ว
มันรับไม่ได้
เอ้ย ครวย
กากจังว่าชนะระดับประเทศ
ไอ้เหี้ยไม่สับไม่ได้ สับตอนแรกถ้ามันสับได้มันสับรวย
เล็กน้อยรถ
แล้วแกเล่นดิ เสร็จแล้ว
รถ เล่นแรงอะไรอ่ะเล่นแรงอะไรเขาเนี้ย
ดูสิ
ที่สี่เหรอ
ให้มันลดให้ลดไปเลย
หืม จะรู้เลยเหรอ เก่งเจ้าจัง ไม่หรอ โอ้ โห โอ้โหโอ้โห
โหเพื่อนตามเมื่อกี้แบบ
โอ้ โห
เพื่อนตามเมื่อกี้ก็คนโง่เพื่อนว่าสิเอาหมัดไปต่อยเขาตอนนั้นอะ
เออจริงตอนแรกกับชนะเนาะ
เออเอาหมัดไปต่อยเขาหัวซ่าน
วาซานวาซานเปิดแมสเรียนถูก
ไม่ซื้อปืนวะซ่าน
วาซาน วาซานเลยวันหนึ่งเล่นวาซาน อวสาน อวสาน อวสานอวสาน อวสาน อวสาน อวสานลูก ว่าอวสานอวสาน
แป๊บนึงเดี๋ยวทายาก่อน
พายาอะไรวะ
เฮียบ้า
ส่งไป
เธอวะ
ไปส่งอ๋อทำไมมันบวมอย่างนั้นล่ะฟิวอะไรกัดทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อืม
ฮะ
พยาบ้า
เอาแขนใช่
พยาบ้าใช่ไหม
อ๋อ
หมูก้อนนี้หนูไม่ได้เก่าด้วย รู้ค่ะดิ
อืม
วาซานวาซาน
อุตส่าห์จะโคบให้
วาซานไม่บอก
โคบไม่โดน มันแบบสับ
เดี๋ยวเล่นไม่ทันเดี๋ยวเล่นไม่ทันออกแล้ว
เอ้า หนู คืออะไรวะ
แบตมันหมดหรือเปล่า
กดเลยไหม
เอาเลย เดี๋ยวโคบให้อย่างดี
โอเค เราจะเชื่อใจนายวาซาน
มันสับไม่ติดอ่ะ นาย ปกติเราสับปังปังปังเนาะ เนาะนายปกติเราสับปังปังปังแล้วอ่ะ มันสับไม่ติด
นายมีกางเกงใช่ไหมเนี่ยกางเกงเนี่ย นายเติมกี่บาทเนี่ยนายเติมกี่บาท
ไม่รู้ ตรงกลางน่าจะไม่มีคนรับก่อน
ตัวเติม บาท
ว้ามาอย่าตุยแค่นั้นเอง
อะไรนะ
ว้ามาอย่าตุย save ตัวเองให้ดี มีคนบอกเพื่อน
เซ็ตตัวเติมกี่บาท
ไม่รู้
First blood.
นี่ขอ โอ้ขี้งก
พวกอะไร
โอ้งกว่ะ งกจัด งกจะตายแล้วจ้า อุ้ยอุตส่าห์จะหายตัวสักหน่อยชุบหน่อยเอ้า มันก็รีบทำไปไหนวะ มันมีที่ซ่อนด้วยนะนาย นายไปข้างล่างนี่มันเป็นที่ซ่อนอยู่ นายหุย ตึงเก็บสี่เอาเรื่อง
อู้
Kill.
ชุบเก็บสี่
นายเหรอ
โหล
เมื่อกี้
นายคอยดูเรานะ
หนู นายเปิดแมสที่เปิดแมสเป็นดีเปิด
ไหน
นิ่งไว้อยู่นิ่งอยู่นิ่ง
จกโตมาแล้วไปต่อ ไปดูกัน มาฝั่งนี้เราจะดูฝั่งนี้นะนาย เช็คฝั่งนี้ตรงนี้ยังศูนย์ตัวอยู่ ตัวแล้วหนึ่งตัวแล้ว
ร้อน
โดนหลาโด
First blood.
อุ้ยเก็บมาชุบหน่อยมาชุบหน่อยชุบชุบ ชุบ
ขอบคุณนะ
มาเร็วเร็ว ก็ไม่รู้มาก่อนว่าที คืออะไร มันก็บอกเอาไว้อยากจะหนี ก็เริ่มจะหนีออกจากห้องกระจาย ออกไปกระจายไกล ไอ้กระจักกุกกุกแก่
ตุ๊กแก
โอ้เราอยากได้อันนั้นอะ AW
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดี
First blood.
แต่ก็มีจักรีที่จออยู่ทั้งนาน อะไรก็ไม่รู้แต่ ว่า เป็นอะไร แม่มันก็บอกว่าอยาก
เลยไปเลยไปเลย
พบศัตรูแล้ว
ฉันเลยไม่รู้เรื่องอะไรก็ตุกตุกตุกแล้ว
อยู่นี่ โกลงโกลงแกลคุณน้าคุณแกล อีตัวนี้อีนี่ บอลมาทำไม อีนี่
พบศัตรูแล้ว
ไม่ว่าเลย
ช่วยด้วย
โอ้โหเล่นก็โง่ไม่ชุบเพื่อน ไปดิเฮ้ยมันอยู่นี่
จะกิน
โอ้โหสงสัยเก็บสี่
Double kill.
เล่นลง
จะกิน เอาละ
ขอของหน่อย
สไนจบสไนเอาละครับ ไม่สไนละ จับสไน ทำได้แค่3นะครับ เจอสไนเข้าไป ดวงดับแน่นอน
เฮ้ย
ดับดับคนเจอสไนผมอะ หลบหลบหลบ มาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
แพ้ก็แพ้ต้องสู้
เจอเจอมาเล่นกัน ไอ้โดนอะไรโดน จะละ มีของแท้ครับอะไรของแท้
ไม่ชนะไม่ชนะโอ้โห
มา
First blood.
ใครโดนสนามจะประดาษหมด
หลบไปได้ยินไหม
เงียบหน่อย
อ้าว ไม่ได้ตรงไหนวะ โอ้ย
จึงดับไปนะ อุ้ย โอ้มันดักอยู่ตรงสไนสองตัวเนี่ยตรงเนี้ย
ขอบคุณนะ
มาเอามันหน่อยอย่างเงี้ยแล้วมาเอามันที เอาเลยเอาเลยสองตัวนะไปชุบกัน
แพ้ก็เล่น
ช่วยด้วย
โง่นะ
Double kill.
แพ้แน่นอนเนี่ยแพ้แน่นอน เห็นไหมเห็นคนไหม
มั่นใจก่อน
เห็นคนไหม อะไรอ่ะ
จะกวนสมาธิเพื่อน
Triple kill.
แพ้ก็แพ้ไปแพ้สีเลือด